สวัสดีค่ะทุกคน Good morning เด้อจ้า ทักทายยามมื้อเช้าคือเก่า บ่มีหยังดอก ตื่นขึ้นมา มานั่งหันใจถิ่มจักหน่อยแล้วก็กินกาแฟ อิหยังติดปากแก้วน้อนี่เนาะ กินกาแฟตอนเช้านะคะทุกคน ก็ไม่เช้าเท่าไหร่หรอก สายเติบแล้วเนี่ย <laughs> ฟังเสียงไก่ขัน หายใจรับอากาศที่บริสุทธิ์ตอนเช้า รับแสงแดดหน่อยๆ <laughs> นั่งรับแสงแดดนิดนึง แล้วก็ทักทายเพื่อนๆ ทักทายคนที่รู้จัก ทักทายคนที่ไม่รู้จัก ทักทายคนที่ผ่านมาเจอ ทักทายคนที่คิดถึง ทักทายคนที่ฮัก คนที่คิดฮอด <laughs> กะสวัสดีมีความสุขเนาะค่ะ การทักทายก็มีเท่านี้ ผู้ใดไปเฮ็ดงานก็มีความสุขกับการเฮ็ดงานเบิดมื้อล่ะจ้า ผู้ใดบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็มีความสุขคือกัน ได้ปากได้เว้าได้คุยได้ทักทายกันก็ดีใจเนาะ แต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ปกติก็เช้ากว่านี้ละ มื้อนี้สวยแล้ว ย่างจับพุ้นจับพี้นิดๆหน่อยๆก็เลยลืม ลืมว่า เอ้า ลืมกินกาแฟ <laughs> วันนี้ลืมกินกาแฟ ก็เลยเอาจักหน่อยก่อน ต่างว่านั่งเล่นนำล่ะจ้ะ คิดซะว่านั่งเล่นนั่งพักผ่อน เอนหน้าเอนหลัง อยู่กับหมาหนึ่งตัว ช่วงเวลาแบบนี้ก็หลายๆคนออกจากบ้านไปทำงานเนาะ ขับรถขับลา ฝนตกถนนลื่นค่ะ <coughs> ผู้ใดขับรถขับลาก็ขับระมัดระวังเด้อ ไปด้วยความปลอดภัย ราบรื่นก็แล้วกันเด้อค่ะ ถนนลื่นเนาะ ฝนตก เดินทางก็ค่อยไปค่อยมาเอาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ ผู้ใดก็ได้ อ่ะ บ่ได้เว้าหลาย เดี๋ยวกินกาแฟเบิดไปหาอันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อนจ้ะ จักสิได้หยังเฮ็ดกินมื้อนี้ พี่น้องได้หยังเฮ็ดกินเนาะค่ะ <laughs> พี่น้องได้อันกับข้าวเช้าอีหยังมื้อนี้ เขียนมาเว้ามาบอกแหน่เด้อ พูดคุยกันแหน่เด้อจ้า <laughs> กบเขียดอึ่งไปจั่งซี้ล่ะเนาะ เห็ดเอ๋ย หน่อไม้เอ๋ย จั่งซี้ล่ะเนาะ ช่วงนี้เนาะ แม่นบ่จ้า แนวอยู่แนวกินเนาะ หลายๆ คนเห็นเพิ่นได้เห็ด เพิ่นก็โพสต์ลง บ่ว่าสิเป็นเห็ดเป็นหน่อไม้ล่ะเนาะ ช่วงนี้หลายคัก แนวกินบ้านเฮา บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อ บ่ได้หายาก มันเป็นช่วงฤดูแล้วก็ช่วงของหน้าฝน ของกินที่อยู่ตามธรรมชาติ แม่นบ่ค่ะเพื่อนๆ แม่นบ่ เขาเจ้าหาเห็ดยามนี้ล่ะเนาะ แม่นบ่ เห็นเขาเจ้าโพสต์หลายอยู่เด้ล่ะในเฟซนั่น ก็สิแม่นล่ะ เป็นของกินธรรมชาติของคนอีสานบ้านเฮา ไปเก็บกินซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้ค่ะ คนที่บ่ฮู้จัก ไปถืกเห็ดตายเบื่อแล้วก็เลย <laughs> จั่งข้อยนี่ ให้ข้อยไปเก็บเห็ดนี่บ่ได้กินดอกค่ะ ข้อยฮู้จักเห็ดบ่กี่โตบ่กี่อย่าง เห็ดใดบ่ฮู้จักก็บ่ฮู้จักก็คือบ่ฮู้จักเลย แล้วก็เบิ่งสัญลักษณ์ เบิ่งลักษณะของเห็ดบ่ออกพร้อมว่าเขา ตัวใดเอิ้นว่าเห็ดกินได้ ตัวใดเห็ดกินบ่ได้ บ่ฮู้เลยค่ะ คันเป็นเห็ดตลาดนี่แม่นอยู่ ง่าย คันให้ไปเก็บเอง ไปหาเอง โอ้ย คือสิบ่ได้กินดอกค่ะ บ่พ้อโคกพ้อป่าจักเทื่อดอก เหลือใจเนาะ เหลือใจผู้เพิ่นไปหากินเป็น ผู้เพิ่นมีหม่องหา แล้วเจ้าของบ่เคยก็ มีคนเอามาให้จั่งได้กิน มีคนเอามาขายให้ได้มีเงินซื้อจั่งได้กิน <laughs> ก็สิบ่เป็นธรรมชาติปานใดเนาะ บ่สู้ผู้เพิ่นไปหาใส่ตาใส่หยังมาเองเนาะ โอ้ย สะออนเห็นเขาเจ้าเอาลงเฟซ แต่ว่าหน่อไม้นั่นก็พอได้กินอยู่ดอกจ้ะ นำเลาะบ้านหมู่นี่ หน่อสองหน่อก็อิ่ม ก็พอได้กินอยู่ ไปหาไปสับเป็นอยู่ดอก นำกออยู่เลาะบ้าน แต่ว่าเห็ดนั่นติ จักหม่องมันอยู่ไส เอาล่ะจ้ะ กินกาแฟแล้วแล้วสิไปหาเฮ็ดครัว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อน ทักทายส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เว้ากันพอหอมปากหอมคอ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเข้ามาชมฮอดหม่องนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกัน ให้มีความสุขกันทั่วหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ